Layla อยู่ที่ค่ายสุรศรีก็เลยแวะมาดูเครื่องบินนะคะ
ปีนขึ้นไป
มีเครื่องบิน แล้วก็นี่ต้องเป็นรถถังนะคะ
ขาร่วง
ระหว่างรอไปเรียนว่ายน้ำ
ใช่
ที่ค่ายสุรศรี
วันนี้คนเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่ะ น้อง Layla พาเพื่อนๆมาดูรถถังก่อนละกันนะ
ระวังนะมีตัวต่ออยู่เนี่ยตัวต่อ เนี่ยตัวต่อ
ใช่ใช่แตน อันนี้เขาเรียกว่าแตน
ไอตัวแตน
นี่ไงมันบินอยู่นี่ไง
ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่ารังมันอยู่คันนี้นะ
เหรอ มันทำรังไว้เหรอ
เออพ่อหนูอยากขึ้นคันเนี้ย
ไหนคะ มีรถถังกี่คันคะ
3 คัน
โอเค โอ้กล้าขึ้นรถถังไปแล้ว โอ้ทหารปืนใหญ่
พ่ออุ้มหนูขึ้น ตาตัวหน่อยป๊าป๊าจะอุ้มยักษ์ใหญ่
เอ้ยยักษ์ใหญ่ขึ้นไปเร็ว
ไปลูกแม่ไปยิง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 
เฮ้ยพ่อ เฮ้ยเฮ้ยพ่อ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 โดนแตนตอด
โดนจริงอ่ะโดน
โดนจริงๆ ใช่มันต่อยพ่อลูกลงมาเลย
พ่ออุ้มหนูหน่อย
รังมันอยู่คันนี้เหรอ
น่าจะอยู่คันนี้แล้วล่ะ มันน่าจะย้ายคันแล้วแหละ
ลง
พ่อโดนแตนต่อยไปแล้วลูก
โอ้ยโดน
มันน่าจะย้ายรังมาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะพ่อโดนแตนต่อยไปแล้ว นี่ถ้าเป็นเด็กๆนะ บวมอักเสบไปแล้วนะเนี่ย ถ้าเป็นเด็กๆนี่ร้องไห้ไปแล้วนะเนี่ยต้องระวังกันด้วยนะคะ เด็กๆงั้นเราดูไกลๆดีกว่าไหมอ่ะ
พ่อขอดูรอบๆก่อน ถ้ามันมีรังมันจะมีตัวมันบินรอบๆอยู่
เนี่ยบินอยู่เนี่ยใช่ใช่ ใช่แม่เห็นแล้ว
ได้ยินเสียงอ่ะ ปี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  ปีปีปี
เฮ้ยบินอยู่บินอยู่ ออกมาแล้วลูกออกมาเร็ว
แค่สมัครมา
ทุกคนทุกคนสองลังสองรถไถนั้นมันไม่ปลอดภัยมันอยู่สองลังเลย
มันมีตัวต่อกับแตนอยู่ใช่ไหม
ใช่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 เดี๋ยวมันจะต่อยเรา
งั้น เรามาดู รถถังคันนี้สิ ว่ามีเปล่า
น่าจะไม่แล้ว
ไม่มีแล้วเหรอคะ
เพราะว่าอันนี้
ได้นะก้าอันเนี้ย
แต่ว่ารถถังคันนี้มีนกด้วยนี่ไงเห็นนกไหม อ่ะให้พ่ออุ้มดูนี่มัน
อย่าไปใกล้มันมากรบกวนมัน
กินไปอ่ะ อยากกินไปอ่ะ
อ้าว
นั่นมันบินแล้วอุ้ยมีไข่มันสองฟองเห็นไหม
บินไปแล้ว
มันมีไข่มันด้วย
ไหน
เดี๋ยวมันก็มาลูกบัลลังก์มันอยู่นี่
มันมาไข่ไว้ด้วย
เอ้ยใช่หนูขอลองสักไข่ดิ ไข่นกกระทา
นี่มันมาไข่ไว้สองฟอง
พ่อหนูอยากกินไปอยู่ใช่แล้วจะเอาไข่นกกระทาไปไหม
อ่ะก้าลองเข้าไปดูเห็นไข่ไหม
เห็นไหมเห็นไข่ขาวๆไหมไข่นก
เห็นไหม
จริงแม่
เดี๋ยวมันจะ
เนี่ย
มันจะเหมือนเด็กๆอ่ะ
เฮ้ยแสดงว่าต้องไม่มีตัวต่อดิคันเนี้ยนกมันทำรังอยู่แล้ว
เห็นไข่ น้อง Layla เห็นไข่ไหม
เห็นค่ะคืนอันตอนนี้อ่ะ
นกมาไข่ไว้สองฟองอ่ะแม่นกอ่ะ
นี่ไง นี่ไงขึ้นตุ่มละ
ไหนขึ้นกัน
นี่ไง
เนี่ยจุดที่มันโดนต่อยพ่อ
พ่อโดนแตนต่อยนี่ไงนี่ไงขึ้นเป็นตุ่มๆขึ้นมาแล้วนี่ไง
ขึ้นละขึ้นละ ตรงนี้น่าจะโดนเฉียดๆยังไม่ขึ้น
เด็กๆต้องระวังนะคะ
ขึ้นไหมลูกขึ้นไหม
ขึ้นไม่เอาอ่ะพ่อหนูอยากเก็บไข่ไปอ่ะ
เดินดูรอบๆแล้วไม่เห็นตัวมัน
เก็บไม่ได้ลูกเดี๋ยวแม่นกเขาจะมาหาลูกเขา เราจะเก็บไข่ไปไม่ได้ลูก
อันนี้ลูกเขาเหรอ
ใช่เมื่อกี้
มันไม่น่าจะมีนกนะ
เดินขึ้นไป
แม่นกอ่ะเขาก็
เดินขึ้นไปอย่า เดินดิเดินขึ้นไป
อยู่กับไข่เมื่อกี้เขาฟักไข่อยู่เสร็จแล้วพอเราเดินมาใกล้ใช่ไหม
เนี่ยเดินขึ้นไปอย่างเงี้ย เดินมาอีก
แม่นกเขาก็บินหนีไปแล้วเราจะเก็บไข่นกไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแม่เขาจะตามหา
หายก้าหน่อย ตรงใช่ไหม
แม่คะอยากไปเอาระเบิดด้วยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องบินค่ะเครื่องบินลำใหญ่นะคะปกติเขาก็จะใช้นะคะแต่ว่าตอนนี้เขา
ไม่ได้ใช้งานแล้ว
ไอ้นี่ ไม่ ได้ใช้งานแล้วนะคะเพราะว่าไอ้นี่ค่ะ เพราะว่า
มันชำรุดแล้ว
มัน เขาไอ้นี่ เขาไปชนอะไรแล้วมันพังเขาก็เลยจอดให้คนเขาถ่ายรูปเล่นกันค่ะ
อ่ะระวังขี้โคลนนะคะมีขี้โคลนด้วยนะคะ
ว้า อันนี้รองเท้าใหม่นะไปเหยียบมาได้ จะไปเหยียบทำไม